สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีง่ายๆครับ การเปลี่ยนสายชำระฉีดตูดครับ ใครๆก็ทำได้พ่อบ้านก็ทำได้แม่บ้านก็ทำดีครับ เนี่ย ง่ายมากๆเลย ใช้แค่คีมตัวเดียวหรือว่า กุญแจเลื่อนตัวเดียว เนี่ย ทุกบ้านต้องมีแล้วก็ควรต้องรู้ครับ ไปไปดูกันเลยครับว่าจะถอดหรือเปลี่ยนยังไง
เธอเปิด
เอา
ด่าแล้วข่อย
หมุนเข้าไป
สีดบ่คือชาวบ้านเขามีหยังเขา โอ้ยยาถ่ายพญานี่ส่วนเลยกินเขาแซ่บ
เปิดแล้วนะ เนี่ยเห็นไหม มันไม่หัก
กินเขาบ่ได้อาทิตย์หนึงอ่ะน้ำหนักตกสาม
มันนั้นมันแตก
เดี๋ยว
ดากดากรอแม่น
มันแทบไม่ได้หมุนเลยการหมุนเข้าไปดูได้เลย มันแทบไม่ได้อัดเลยหมุนธรรมดาเลยมันไม่ได้อัดเลยเห็นไหมหลวมๆเลย
แน่นแล้ว ง่ายๆสำหรับการเปลี่ยนหัวฉีดก้น หัวสายชำระ
ก็บ่ซื้ออยู่นี่มันของหลาย
ซื้อนี่ตัว
ไปวัสดุว่ะ
เออนี่เนี่ย
อ๋อ เออแม่น
เอา
น้อง
เสร็จ
เจ้านายว่าของหลาย
ขาย ให้บ้านเจ็ดร้อยแล้วกัน
ฟังนี้ก่อน
สำเร็จเสร็จงานครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับ